สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่LisaWayนะครับก็มาเจอกันแต่เช้าแบบนี้นะฮะมีเรื่องมาอัปเดตเล่าสู่กันฟังนะครับผมวันนี้แอดไปเก็บข่าวมาจากโคเรียบูเจ้าเก่านะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งที่นะฮะที่ลงข่าวเกี่ยวกับน้องบ่อยๆนะฮะวันนี้แอดเก็บมาฝากกันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับโดยก่อนจะไปเข้าเรื่องนะฮะขอเกริ่นก่อนเลยเขาบอกว่าเรื่องนี้นะฮะทำเอาชาวเน็ตประเทศเกาหลีนะฮะเนติเซนเกาหลีเนี่ยถึงกับตั้งกระทู้นะฮะแล้วก็แบบโอ้โหเข้ามาคอมเมนต์กันถึงเรื่องนี้เรื่องเดียวนะเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นไวรัลไม่พอนะยังทำให้พวกเขาเนี่ยเกิดความสงสัยต่างๆนานานะฮะถึงขั้นตั้งกระทู้แล้วก็เข้ามาโต้ตอบกันเยอะแยะมากนะฮะมีการเปรียบเทียบด้วย เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะว่าเหตุการณ์เนี่ยเป็นมายังไงนะฮะก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะฮะ Blackpink กำลังทัวร์อยู่ทั่วโลกเนอะอย่างที่ทราบกันดีนะก็เป็นช่วงที่แบบกำลังแบบบูมสุดๆนะฮะทางด้านโคเรียบูนะฮะเขาบอกว่าลิซ่าจาก Blackpink ครับทำให้ชาวเน็ตตะลึงด้วยภาพเงาภาพเดียวฮะเขาบอกว่าแม้จะเป็นการยืนอยู่เฉยๆครับแต่ว่าลิซ่าเนี่ยก็เรียกความสนใจได้อย่างง่ายดายเลยนะฮะนี่เขาขึ้นต้นเอาไว้สวยๆครับเขาบอกว่าลิซ่าจาก Blackpink ครับเป็นหนึ่งในไอดอล K-POP ที่เป็นที่รู้จักและชื่นชอบมากที่สุดในโลกฮะ เป็นยังไงล่ะแค่ขึ้นหัวข้อมานี่ก็สวยงามแล้วนะฮะซึ่งเขาก็มีการพูดถึงการทัวร์เนอะเขาบอกว่าสมาชิกทั้ง4คนนะฮะทุ่มเทแบบว่าพลังกายพลังใจทั้งหมดนะฮะในการออกทัวร์ด้วยกันเนอะซึ่งเขาบอกว่าก็มีแต่เรื่องน่าทึ่งเกิดขึ้นบนเวทีนะฮะ ทีนี้ฮะมาพูดถึงลิซ่ากันบ้างนะครับเขาก็มีการพูดถึง Lalisa แล้วก็มันนี่ด้วยนะฮะอย่างการ pole dance เนี่ยก็บอกว่าโอ้โหมันสุดยอดจริงๆนะฮะทีนี้มาเจาะประเด็นกันต่อมาแอดไลน์ทีนี้แล้วนะฮะเขาพูดถึงประเด็นที่ไวรัลนะฮะเขาบอกว่าทุกครั้งที่เกิดคลิปไวรัลเกี่ยวกับลิซ่าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาจากทักษะการเต้นอย่าง crazy ของเธอนะเขาบอกว่าเป็นการเต้นที่บ้าคลั่งร้อนแรงอะไรแบบนี้นะฮะหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆนะเช่นการแรปที่น่าทึ่งและมีสไตล์ของเธอฮะมักเกิดเป็นเรื่องไวรัลอยู่เสมอนะฮะแต่เขาบอกว่ารอบนี้ไม่ใช่นะฮะหรือแม้กระทั่งบทบาทแฟชั่นไอคอนนะฮะก็ไม่ใช่เช่นกันครับเขาบอกว่าเธอกลายเป็นไวรัลครับด้วยภาพเงาของเธอเพียงภาพเดียวฮะเขาบอกว่าลิซ่าสามารถเรียกร้องนะฮะดึงดูดความสนใจด้วยเพียงภาพที่เห็นแต่โครงร่างของเธอฮะขณะที่เธอโพสท่าแบบสวยๆอยู่บนเวทีนั่นเองครับ เขาบอกว่าทำให้ได้เห็นถึงสัดส่วนที่งดงามของเธอนะฮะซึ่งแม้แต่ภาพเงานี่ก็ทำให้แบบโอ้โห ถึงกับเป็นเรื่องเป็นราวเลยทีเดียวนะฮะเขาบอกว่าชาวเน็ตเกาหลีครับโพสต์รูปบนกระดานชุมชนออนไลน์ยอดนิยมของพวกเขาฮะโดยภาพเงาของเธอเนี่ยถูกเปรียบเทียบกับหุ่นจำลองด้วยแล้วก็มีการเปรียบเทียบน้องกับตัวละคร AI นะฮะซึ่งหลายๆคนก็เขาบอกว่าเนี่ยเขาถามว่าน้องสูงเท่าไหร่กันแน่นะเพราะสัดส่วนของน้องเนี่ยเหมือนนางแบบเลย ซึ่งก็ต้องบอกว่านี่คือความเห็นของชาวเกาหลีนะฮะ ก็นั่นแหละฮะสัดส่วนนางแบบนะฮะจะเห็นได้แบบชัดเจนเลยในภาพขาวดำนี่แหละก็ต้องบอกว่าน้องนี่แบบพอเป็นภาพเงาแบบ silhouette แบบนี้เนี่ยคือแบบโอ้โห จริงดูเห็นสัดส่วนชัดเจนขึ้นมากๆเลยแล้วก็ดูแบบสวยงามมากๆเลยนะฮะคือลงตัวกันแบบว่าสุดๆเลยก็ต้องบอกว่านี่แหละเพราะเรื่องนี้แหละเลยเป็นประเด็นร้อนแรงนะฮะทำให้ชาวเน็ตเกาหลีถึงกับเอาไปถกถามกันเนาะก็เขาคงชอบถูกใจแหละเพราะว่าเขาก็มีแต่คำชมเนาะเขาบอกว่าเขามีการทั้งเปรียบเทียบว่าน้องเหมือนกับ AI น้องแบบมีหุ่นที่ perfect สัดส่วนน้องก็เหมือนกับนางแบบอะไรแบบนี้นะซึ่งก็เป็นเรื่องเป็นราวต่อมาจนถึงขั้นโคเรียบูต้องเอามาตีข่าวลงเว็บไซต์กันแบบนี้นะฮะแล้วก็มาอีกต่อที่แอดนั่นเองฮะเก็บมาฝากกันนะอ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนตอนนี้แอดไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ